มาชมกันอีกหนึ่งครับ คันนี้รีโว เคยสำรวจมั่งเปล่าคันนี้ 2.8 ไม่เข้านะเคยสำรวจแล้วนะ เอ๊สรุปว่ารีโวนี่ไม่ได้เข้าทุกคันนะ บางคันเขาก็บอกว่าเข้าบางคันก็บอกว่าไม่เข้านะฮะ คันนี้ก็กำลังขึ้นของครับ รีโวครับรีโว รถบรรทุกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโตโยต้ากับอีซูซุซะส่วนใหญ่ มีใครๆหลายคนถามมาว่าทำไมถึงเขาเลือกแค่2ยี่ห้อนี้ อันนี้ผมเองก็ตอบไม่ได้ครับ คันนี้นะฮะ มีการใช้บันไดข้างด้วยหรือว่าเสาค้ำข้างนะครับ แล้วก็ ใส่ทุ่นด้านล่าง ตัวนี้เขาเรียกว่าทุ่นนะ <laughs> ทุ่นบันไดหรือว่าทุ่นขาค้ำแถวบ้านผมเขาเรียกแบบนี้นะที่อื่นผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมจะเรียกว่าเป็นทุ่นบันไดนะขาค้ำนะก็จะมีขาเข้าไปยึดติดกับคัสซีนะครับ แล้วก็จะ เอามาตั้งกับเสาตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นฐานรับตั้งเสาถามว่าเขาต้องมีเพื่ออะไร ถ้ารถไม่ได้ดามกระบะเนี่ยนะครับถ้ามีตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยยึดไม่ให้กระบะทรุดง่ายนะครับมันจะช่วยเป็นจุดรับน้ำหนัก ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าในเชิงกฎหมายจริงๆแล้วนะครับก็มีใครๆหลายคนยังงงแล้วก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าทำไมถึงตัวนี้โดนจับนะครับ จริงๆแล้ว ทางกฎหมายไม่ให้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยื่นล้ำนะฮะ แล้วก็มาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ว่าคันนี้เสริมแหนบประมาณเท่าไหร่ใช้ล้ออะไร คันนี้ก็เสริมแหนบประมาณ3แผ่นครับ ใช้แหนบแค่ประมาณ3แผ่น12มิล3แผ่น ใช้ของเดิมซ้อนเข้าไป ใช้ล้อ14ใช้กระทะบรรทุกนะครับขอบ14กว้าง6นิ้ว6นิ้วครึ่งครับ 14.5 14 6.5 นะครับ14กว้าง6นิ้วครึ่ง ทรงก็เป็น standard นะครับนะฮะไม่ได้เซตสายย่ออะไร น่าจะเปลี่ยนโช้คมาใหม่แล้วครับ โช้คน่าจะเป็นของซันโชครับ เห็นแวบๆโช้คซันโชก็เหนียวหนึบดีนะครับ ใช้บรรทุก ดีนะฮะ เปลี่ยนเป็นโช้คซันโชด้านหลังใส่ลูกยางสูงครับ ดัดปลายแหนบช่วยเพื่อให้รับเร็วขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับ พอดัดปลายแหนบขึ้น เพื่อให้มันรับน้ำหนักได้เร็ว ถ้าเราปล่อยให้แหนบตรงๆเนี่ยมันจะรับน้ำหนักช้าถ้ารับน้ำหนักช้าเนี่ยนะครับนะฮะ มันจะทำให้รถเราย่อลงมาเยอะนะครับ ใส่ลูกยางสูงครับ โช้คซันโชนี่ โช้คซันโชก็ดีเหนียวหนึบดีนะครับ ตรงเตงเป็นตรงเตงเดิมครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดคอกกันนะฮะ เรามาดูกันว่า คอกสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอจับตลับเมตรนิดนึงนะ เอาครับขอจับตลับเมตรนิดนึงนะเกี่ยวไว้เลยนะครับเรามาดูกันว่าคอก สูงประมาณเท่าไหร่ คอกก็ประมาณไม่ถึงเมตรยี่นะครับ เมตร15เอง ประมาณเมตร15ความสูงเมตร15ก็ไม่ได้ใช้สูงนะฮะใช้แค่เมตร15ถ้านับชั้นก็1 2 3 4 5 6 7 8 8ชั้นครึ่ง8ชั้นครึ่งอันนี้เมตร15ของเองเมตร20อันนี้เขาน่าจะทำไอ้ตัวนี้มันต่ำเพราะว่าเขาไม่มีไอ้โค้งไงเขาเป็นตัวตรงเลยเห็นไหมเหล็กเขาตรงเนี่ย ก็เลยอาจจะต่ำไปอีก5แต่ของเองสูงกว่าแต่ของเองสายย่ออันนี้สายสูงอ่ะ <laughs> ตัวรถสูงกว่าไง เห็นไหมฮะก็การปรับแต่งรถเนาะของแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะก็ใส่ของได้จริงครับ 2-3 ตันใส่ได้สบายๆ พามาชมล้อหน้านิดนึงนะครับ ใช้เบอร์ยาง245โอ้เลขอะไรเนี่ยมองไม่ออกเลย24545นะครับ ขอบ18ใช้ขอบ18ด้านหน้าเป็นโอ้น่าจะเปลี่ยนโช้คมาแล้วครับ นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าโช้คอะไร นี่ครับขอบ18ใครชอบแบบไหนก็ จัดกันไปแบบนั้นครับ คอกหัวยาว นี่ครับคอกหัวยาว ยาวมาถึงกระจกนะฮะ ถ้าคอกหัวสั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คอกเราสามารถเลือกได้มีหัวสั้นและหัวยาว แล้วแต่นะครับคนชอบหัวยาวก็ได้คนชอบหัวสั้นก็ได้สั่งที่ร้านคอกได้เลยครับอยากได้แบบไหน นะแล้วก็คอกเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีฉากเลสด้วยนะ คอกเราสามารถสั่งฉากเลสได้นะครับก็จะเพิ่มเงินอีกประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับร้านคอกนะ ฉากเลสก็ดีมันไม่ค่อยขึ้นสนิมมันเหมาะสำหรับรถที่ไปบรรทุกของที่เป็นอาหารทะเลหรือว่ามีคาวมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะทำให้ สนิมเกิดง่ายดังนั้นถ้าเราใช้ฉากเลสมันก็จะจบทีเดียวเลยนะฮะ แต่ถ้ารถที่เขาไม่ได้บรรทุกอาหารทะเลหรือว่าไม่บรรทุกของเค็มๆเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ฉากธรรมดาได้นะครับเป็นฉากเหล็กธรรมดาได้สนิมก็ไม่ค่อยขึ้นเพราะเขาวิ่งแค่ โดนน้ำจืดเดียวโดนน้ำฝนอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะฮะ รีโว่ครับ ขอบ14บรรทุกของไม่เยอะครับนะฮะปรับแต่งน้อยครับปรับแต่งแค่นี้เอง ปรับแต่งไม่เยอะก็ใช้งานได้ เรามาดูกัน ด้านหลังนี่ก็ ต้องเตรียมตัวมัดแล้วครับ มัดแล้วครับเพราะว่ากันของตกนิดนึง คนขับก็ต้องมัดเชือกเป็นด้วยนะครับ ลุยงานกันตั้งแต่เช้าครับวันนี้เอาละฮะพาเพื่อนๆมา ชมเนาะคนขับรถคอกนะฮะเขาขึ้นของกันนะครับ เอาไม้ครับ ไม้แล้วไม้แล้ว ใช้พกลิฟต์ยกขึ้นเลยครับ ยังครับยังไม่หมดครับ ใส่เข้าไปอีก มา ครับ เอาครับนี่ครับ ขึ้นเลยเอา ขึ้นเลยขึ้นเลย พาเพื่อนๆมาตามติดชีวิตรถคอกกันครับวันนี้ฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เดินหน้าอีกหน่อยอีกหน่อย พอยังพอยัง อีกหน่อยอีกหน่อย อ๋อ โอเค นี่ครับโอ้โหแต่ละชิ้น คันนี้ก็2 ตันกว่าแน่นอนฮะ นี่ครับการเซ็ตรถนะ บรรทุกได้ 2-3 ตันนะครับนะฮะเข้ามาชมดูนะ แล้วก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วย รีโวครับรีโว เอา ใกล้จะเต็มอีกแล้วครับ สินค้านี่ก็ต้องบอกว่าหนักนะฮะทำงานกันก็ต้องออกแรงกันนิดนึง ไม่อย่างนั้น ไม่ได้เงินครับนะฮะเงินสมัยนี้หากันยากครับนะฮะ กว่าจะทำงานได้เงินนะครับนะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการขึ้นของของรถคอกกันครับ โอ้โห นี่แหละครับนะฮะการปรับแต่งรถเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ปรับแต่งรถมาเพื่อใช้งานเนี่ยนะครับนะฮะ มาดูตัวอย่างได้เลยนะครับมาดูตัวอย่างว่าเอ๊ะเขาเสริมแหนบ เท่าไหร่ หนาเท่าไหร่นะครับกี่แผ่นนะครับ มีความหนากี่มิล ใส่กี่แผ่นบรรทุกได้กี่ตันนะครับผมบอกรายละเอียดให้หมดนะครับรีวิวให้ดูหมดเลย นะครับมีข้อดีข้อเสียอย่างไรว่ากันไปครับ โช้คหน้า โช้คหลัง ล้อหน้าล้อหลัง มาดูการปรับแต่งได้เลยแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิต ของท่านได้เลยพูดง่ายๆว่าเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้เลยนะครับ ปรับแต่งรถ ของท่านก็ได้ตามอย่างได้เลย คันนี้ก็ใกล้แล้วครับนะ ก็จะต้องขึ้นของให้เต็มอีก1คัน เมื่อขึ้นของเต็มแล้วก็เดี๋ยวก็ออกตัวได้ครับ เอาแล้ว หมดหรือยัง หรือยังมีอีก เอาล่ะ เขาก็จะขึ้นของให้เสร็จนะครับ คันนี้ก็ เสร็จแล้วมัดเชือกเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวเนาะ เดี๋ยวก็จะออกได้นะครับคันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะออกได้นะครับ ก็ต้องช่วยกัน ขึ้นของกันก่อน จะได้ออกพร้อมๆกันจะได้จบงานทีเดียว นี่คือบรรยากาศของแท้นะครับสำหรับคนขับรถคอกเลย มาดูวิธีการขึ้นของกันนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป รถคอกที่ขึ้นผลไม้นะครับ เป็น งานผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดลองกองงานตะกร้างานกองพื้น แล้วก็มีโอกาสก็อาจจะพาเพื่อนๆไปตะลุยสวนแตงโมกัน หรือไม่ก็ไป ตะลุย สวนทุเรียนกันนะฮะแต่ตอนนี้มันยังเดินทางลำบากนะครับก็รอชมนิดนึงเนาะถ้ามีโอกาสเดินทางได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ เดินทางไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอย่างแน่นอน นะฮะไม่ต้องกลัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะฮะเวลาผมโพสต์คลิปปุ๊บเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับได้ดูก่อนใครเลย ก็ติด ชีวิตรถคอกกัน เอาครับขึ้นครับยังไม่หมดครับขึ้นไปอีกครับ ค่อนข้างที่จะ สูงหน่อยครับ เอาแล้วครับคันนี้ก็จะออกแล้วครับนี่ครับ เตรียมตัวแล้วครับจะออกแล้วติดเครื่องแล้ว เสร็จเรียบร้อยก็จะเตรียมตัวออกแล้วครับนะฮะออกเดินทางแล้ว คันนี้ไม่ได้เซ็ตแบบทรงย่อนะครับนะฮะดังนั้นด้านหลังเขาเนี่ยก็จะสูงนิดนึงนะครับ ให้ดูทรงด้านหลังฮะก็จะสูงนิดนึง สูงก็ดีนะครับทำให้มีช่วงเด้งนะครับช่วงเด้งเยอะขับก็จะได้นิ่มนะครับโยนหลุมนิ่ม ดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าเขาก็เชิดเชิดนิดนึง ทรงนี้ต้องบอกว่าขับนิ่มแน่นอนนะครับ วิ่งนิ่มสบายๆ <laughs> วิ่งนิ่มสบายๆแบบไม่ทรมานตัวเองนะครับ <laughs> แต่บางคนก็ชอบย่อครับนะฮะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เจ้าของรถ ติดเครื่องแล้วครับ เอาแล้วฮะ เตรียมตัวครับออกแล้ว ถอยครับถอย โอ้โหเสียงท่อแซดเลยครับ ออกแล้วครับออกแล้ว เราจะเดินทางไปส่งของกันแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เสียงดีครับเสียงดี เสียงไม่ซีดเลยครับ ท่อเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนท่อมาแล้วก็เสียงก็จะใสๆหน่อยครับวัยรุ่นชอบ เดินทางนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ1คัน ใส่ก็ประมาณ2ตันครับนะฮะ น้ำหนักอยู่ประมาณ2ตันวิ่งสบายๆ ส่งรถสูงๆก็ขับนิ่มดีนะครับไปกันเรื่อยๆ เดินทางแล้วครับ ส่วนคันนี้ก็ขึ้นของเต็มแล้วครับ เต็มแล้วเต็มแล้วก็คุมผ้าใบจะพาเพื่อนๆมาชมการคุมผ้าใบด้วย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะ คุมผ้าใบกันไว้ครับเผื่อฝนตกนะครับ คุมผ้าใบกันฝนตกนิดนึง เดี๋ยวฝนตกเปียกนะครับ เอาแล้วแต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะฮะถามว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ตะข่ายนะครับนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานแค่วิ่งใกล้ๆนะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะใช้เชือกรัดข้ามได้เลย นะครับเขาไม่ได้ไปวิ่งเกี่ยวกับงานตะกร้างานผลไม้อะไรพวกนี้นะฮะดังนั้นตะข่ายไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้นะครับนะฮะ ที่งานใช้ตะข่ายนั้นบางทีจะต้องเป็นรถคอกนะครับแล้วก็ที่เอาไปบรรทุกผลไม้บรรทุกงานหลากหลายนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานชิ้นใหญ่เนาะ เขาก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้ตะข่ายก็ได้นะครับก็อาศัยว่าเราใช้เชือกมัดให้เยอะๆก็ได้นะฮะ พาคุมกันนิดนึง กันฝน แต่ถ้าคุมแค่นี้ไม่ใช่กันฝนน่ะ กันอะไรครับ
กัน พี่ชาย
<laughs> กันพี่ชายนิดนึงกันพี่ชายเรียกนะครับนะฮะกันเป็นพิธีครับ ทีแรกเห็นคุมผ้าใบคิดว่ากันฝนนะครับแต่ว่าถ้าคุมแค่นี้ต้องบอกว่าไม่ใช่กันฝนครับนะกันพี่ชายเขาเรียกครับนะฮะ
วิ่งไกลพี่
อ๋อเราวิ่งไกลด้วยใช่ไหมไปหลายที่เนาะ บางที่ก็คุยได้บางที่เขาก็ไม่คุยกับเรานะครับเลยจำเป็นจะต้องคุมนิดนึงนะฮะ เรารู้กันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมัดเชือกครับ ใส่ของเสร็จแล้วก็เตรียมมัดเชือกครับมัดฝั่งนี้ก่อนแล้วก็โยนเชือกไปฝั่งนู้น งานชิ้นใหญ่ก็มัดเชือกง่ายครับนะฮะถึงไม่มีตะข่ายก็มัดได้ง่ายมันไม่ยากเพราะว่า งานมันชิ้นใหญ่ มัดก็โอกาสที่จะสินค้าตกก็มีน้อยครับนะแทบจะบอกว่า ไม่ต้องมัดเยอะสักเท่าไหร่ก็ มัดแค่ว่าให้ กั้นสินค้าไม่ให้ตกนะฮะ พาเพื่อนๆมาชม การมัดเชือกนะครับ มัดเป็นหูกระต่ายแล้วก็ร้อยด้านล่างแล้วขึ้นไปคล้องแล้วก็ดึง ฟึบ คันนี้เหียขับเองเลยไหม อ๋อ มัดเชือกแล้วครับอีกสักครู่ก็จะได้ออกแล้ว เอาละวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชม รถคอกขึ้นของกันนะครับตามติดชีวิตรถคอกนะฮะคันนี้มัดเชือกก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับนะฮะเอาละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะมีโอกาสจะไปถ่ายคลิปรถคอกให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ